สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาแนะนำเกมที่เราสร้างนะคะ ด้วยภาษา Node.js ค่ะ เกมนี้นะคะ ชื่อเกมว่า Water Source Puzzle นะคะ เป็นเกมเรียงสีน้ำในแต่ละขวดให้เป็นระเบียบค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักหน้าเกมกันก่อนนะคะ หน้าเกมก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มีขั้นตอน มีเวลาที่เราเล่นไปนะคะ ว่าใช้เวลาไปกี่นาที กี่วิ แล้วก็จะมีระดับ ถ้าเล่นชนะก็จะเพิ่มระดับไปเรื่อยๆ จากระดับ 1 เป็น 2 3 4 ค่ะ จะเริ่มจากง่าย อันนี้ก็จะเป็นเซตเกมใหม่ ย้อนกลับ เริ่มใหม่ แล้วก็มีคำแนะนำค่ะ เดี๋ยวลองเล่นนะคะ เกมนี้เป็นเกมที่ฝึกสมาธินะคะ สามารถเล่นได้แค่คนเดียวค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราจะไม่สามารถเอาสีอื่นมาทับได้แบบนี้ค่ะ เพราะว่าสีต้องเป็นสีเดียวกันหมดนะคะ เรียบร้อยค่ะ พอผ่านด่านแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เกมก็จะเซตใหม่เป็นด่านต่อไปเป็นระดับที่ 2 จาก 5 ขวดก็จะเพิ่มเป็น 6 ขวด 7 ขวด 8 ขวด ขึ้นเรื่อยๆ จนเต็มหน้าจอแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราวางผิดอยากย้อนกลับก็แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เกมก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ